5. การปรินิพพานของพระสารีบุตร แสดงธรรมกลุ่ม Natural Mind เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2558 ท่านทรงกลด วันนี้จะเล่าเรื่อง การปรินิพพานของพระสารีบุตรให้ฟัง ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน พระสารีบุตรท่านปรินิพพานก่อน เมื่อพระพุทธเจ้าจะเสด็จไปกรุงกุสินาราได้พบพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็ได้ขอทูลลาไปปรินิพพาน คราวนี้พระสารีบุตรนึกถึงมารดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะพระสารีบุตรพาลูกๆของนางไปบวชหมด นางไม่ชอบพระพุทธศาสนาเลย กราบไหว้แต่พระพรหม พอไปถึงบ้านมารดา มารดาก็จัดที่นอนให้นอนในห้องที่ท่านนอนตอนเด็กๆ ตอนนั้นพระสารีบุตรอาพาธแรงกล้ามาก โลหิตกำเริบ พระจุนทะน้องชายต้องคอยเปลี่ยนภาชนะรองโลหิตเป็นระยะระยะ พระสารีบุตรน่าสงสารมาก ตอนอยู่เป็นพระก็เสียสละมากที่สุด ว่ากันว่าท่านจะออกจากวัดเป็นรูปสุดท้าย เพราะต้องคอยปัดกวาดอาสนะดูแลความเรียบร้อยก่อนไปบิณฑบาต ตกกลางคืนท้าวมหาราชทั้งสี่ในวงเล็บเทวดา ก็มาเฝ้าพระสารีบุตร พระสารีบุตรถามว่าพวกท่านเป็นใครมาทำไม พวกเขาตอบว่าเป็นท้าวมหาราชทั้งสี่มาเพื่อดูแลท่าน พระสารีบุตรบอกว่าเรามีพระดูแลอยู่แล้ว พวกท่านไปเถิด พระอรหันต์ท่านจะพบเห็นเทวดาเป็นปกติ พวกนี้เขามาแสดงตัวเป็นๆให้ดูเลย ไม่ต้องไปเข้าฌานอะไร เพราะจิตท่านบริสุทธิ์แล้ว หลวงปู่ดูลก่อนจะละสังขาร พระที่ดูแลท่านก็เห็นหลวงปู่เหมือนพูดกับใครที่มองไม่เห็นตอนดึกๆ ท่านพูดธรรมะนะ ไม่ใช่เพ้อแบบคนป่วย พระสารีบุตรก็เหมือนกัน คืนต่อไปก็มีท้าวสักกะในวงเล็บพระอินทร์มาอีก ท่านก็ให้กลับไปอีก คืนต่อมามีแสงสว่างจ้าเต็มบ้านไปหมด มารดาก็ไปถามว่า 2-3 คืนนี้ใครมาหาหรือ พระสารีบุตรก็ตอบว่า มีท้าวมหาราช ท้าวสักกะ ท้าวมหาพรหม มารดาก็ตกใจ ไม่รู้ถึงความยิ่งใหญ่ในบารมีของพระบุตรชายมาก่อน ก็ถามว่า เจ้าเป็นใหญ่กว่าท้าวมหาราชและท้าวสักกะอีกหรือ พระสารีบุตรตอบว่า ท้าวมหาราชนี้เหมือนเด็กวัด ท้าวสักกะเหมือนสามเณรคอยถือของ ส่วนท้าวมหาพรหมที่มาคืนล่าสุด ตอนพระพุทธเจ้าประสูติก็ใช้ข่ายทองมารับ มารดาพระสารีบุตรได้ยินดังนั้นก็คิดว่า โอ้ บุตรเรายังมีอานุภาพถึงเพียงนี้ แล้วพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระอาจารย์ของบุตรเราจะมีอานุภาพเพียงใด แล้วเกิดปิติโสมนัสอย่างแรงกล้า พระสารีบุตรเห็นเช่นนั้นจึงแสดงธรรม พอจบธรรมเทศนานางก็บรรลุโสดาปัตติผล แล้วอุทานว่า พ่ออุปติสสะในวงเล็บชื่อเดิมของพระสารีบุตร เหตุใดเจ้าจึงได้กระทำอย่างนี้ล่ะลูก ทำไมเจ้าไม่ให้อมตะธรรมอย่างนี้แก่แม่ ทำไมปล่อยเวลาล่วงเลยมาถึงบัดนี้ พระสารีบุตรคิดว่า บัดนี้ค่าข้าว ค่าน้ำนมที่แม่ให้ก็ได้รับการชดใช้แล้ว จากนั้นพระสารีบุตรก็ถามถึงเวลากับพระภิกษุ พระภิกษุทั้งหลายตอบว่าจวนสว่างแล้ว พระสารีบุตรบอกให้ประชุมสงฆ์และขอขมาแก่สงฆ์แล้วรับขอขมาจากสงฆ์ จากนั้นจึงดึงจีวรมาปิดหน้า โดยนอนตะแคงข้างขวา แล้วปรินิพพาน มารดาพระสารีบุตรทำอย่างไร นางไม่รู้ว่าพระสารีบุตรปรินิพพาน ก็เดินเข้ามาในห้องอีกครั้ง เห็นลูกชายเงียบไปไม่พูด นางก็เอามือไปนวดเท้าที่เย็นเฉียบ จึงรู้ว่าลูกชายตายแล้ว นางเสียใจปิ่มว่าจะขาดใจ หมอบลงที่เท้าพระสารีบุตร กล่าวว่า พ่อ ในวงเล็บเรียกพระสารีบุตร พวกเราไม่รู้คุณของพ่อมาก่อนเลย บัดนี้มารู้คุณพ่อก็จากไปเสียแล้ว แม่ไม่ได้เคยนิมนต์ภิกษุหลายพันหลายแสนรวมทั้งตัวพ่อเพื่อให้มานั่งฉันในเรือนนี้ แม่ไม่ได้นุ่งห่มจีวร และไม่ได้ทำบุญสร้างวิหารอะไรเลย นางคร่ำครวญเสียใจ แต่นางก็โชคดีที่สุดที่ได้บรรลุโสดาปัตติผลก่อนลูกชายปรินิพพาน เมื่อทำพิธีศพเสร็จ พระจุนทะน้องชายก็นำจีวรและบาตรไปถวายพระพุทธเจ้าที่กำลังจะปรินิพพานเหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็กล่าวสรรเสริญพระสารีบุตรให้ภิกษุทั้งหลายฟังเป็นอันมาก แล้วทรงหันมาถามพระอานนท์ว่า อานนท์ สารีบุตรปรินิพพาน พาเอาศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์ วิมุตติขันธ์ หรือวิมุตติญาณทัศนขันธ์ ปรินิพพานไปด้วยหรือไม่ พระอานนท์ตอบว่า หาไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า เพราะเมื่อปรินิพพานแล้วที่เหลืออยู่คือจิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆ ไม่มีอารมณ์มารบกวนข้องเกี่ยวอีกต่อไป สิ่งที่พระพุทธเจ้าถามมานั้น เป็นเพียงเครื่องครองตอนขันธ์ยังอยู่เท่านั้น เหมือนบุรุษข้ามฝั่งน้ำโดยแพ เมื่อถึงฝั่งก็วางแพไว้ หาได้แบกไปด้วยไม่ พระสารีบุตรปรินิพพานไปนานแล้ว เลิกเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไปชั่วอนันตกาล ผู้รู้อย่างพวกเราอย่าข้องอยู่เลย เร่งพากันปฏิบัติไปให้พ้นจากโลกที่เต็มไปด้วยทุกข์ใบนี้เถิด โลกนี้มีไว้สำหรับคนเขลาเท่านั้น นั่นคือเรื่องของพระสารีบุตร ผู้ปฏิบัติ พระสารีบุตรแสดงธรรมให้มารดาฟังเรื่องอะไรคะ มารดาท่านจึงบรรลุโสดาบัน ท่านทรงกลด แสดงเรื่องขันธ์ห้า เรื่องทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ การดับทุกข์ และหนทางดับทุกข์ ผู้ปฏิบัติ เมื่อพระสารีบุตรปรินิพพานแล้ว มารดาท่านที่เป็นพระโสดาบันแล้วพอทราบว่าพระสารีบุตรปรินิพพานก็เสียใจปิ่มว่าจะขาดใจ พระโสดาบันเพียงแค่แยกกายแยกจิตได้ยังเสียใจได้อยู่ใช่ไหมคะ ท่านทรงกลด พระโสดาบันแยกจิตกับขันธ์ห้าได้ไม่ได้เฉพาะกายอย่างเดียว เห็นขันธ์ห้าว่าไม่ใช่เราของเรา แต่ยังละความเสียใจดีใจไม่ได้ ละอารมณ์ยังไม่ได้ ชั้นเห็นกับชั้นละคนละชั้นกัน